ตั้งใจว่าจะไม่โกรธแล้วนะ แต่สุดท้ายโกรธแรงกว่าเดิม ตั้งใจว่าจะไม่กลับไปทำเรื่องเดิมแล้วนะ แต่พอเจอสิ่งกระตุ้นแค่นิดเดียว ใจก็ไหลกลับไปเหมือนเดิม ตั้งใจจะภาวนาจะหายฟุ้งซ่าน แต่พอนั่งจริงๆ กลับฟุ้งยิ่งกว่าเดิม และคุณอาจเผลอสรุปกับตัวเองว่า ฉันมันอ่อนแอ ฉันคงไม่เหมาะกับธรรมะ กิเลสฉันแรงเกินไป แต่วันนี้ขอให้คุณฟังประโยคนี้ให้ดีนะ เราแพ้กิเลสไม่ใช่เพราะเราเลว แต่เพราะเราใช้วิธีผิดมาตลอด เพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่า ชนะกิเลสต้องเป็นคนพิเศษ พระองค์สอนว่า ชนะกิเลสต้องรู้และเห็นให้ถูก และต้องรู้ด้วยว่า กิเลสไม่ได้แพ้ด้วยการสู้แบบใช้อารมณ์ แต่มันแพ้ด้วยวิธีที่ถูกต้อง ที่พระพุทธเจ้าวางไว้เป็นระบบแล้ว สิ่งที่พลาดใหญ่ของคนทั้งโลก ไปสู้กิเลสด้วยกิเลส ลองสังเกตชีวิตจริงนะ เราโกรธแล้วพยายามไล่ความโกรธด้วยการด่าใจตัวเอง เราอยากแล้วพยายามกดความอยากแบบกัดฟันข่ม เราฟุ้งแล้วพยายามบังคับไม่ให้คิดด้วยความเครียด ฟังดูเหมือนเราตั้งใจดี แต่ผลลัพธ์คืออะไร ใจยิ่งตึง ยิ่งล้า ยิ่งแอบสะสมแรงปะทุ และสุดท้าย พอแตกทีหนึ่งก็แรงกว่าเดิม นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสกฎเก่าของโลกไว้ชัดมากว่า ความโกรธไม่ระงับด้วยความโกรธ ระงับได้ด้วยความไม่โกรธ ประโยคนี้ไม่ใช่แค่คำสวยๆนะ มันคือการชี้กลไกว่า ถ้าเราจะดับไฟ เราต้องไม่เอาไฟอีกก้อนหนึ่งไปสุมมัน ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราจะชนะกิเลส เราต้องไม่ใช้กิเลสเป็นเครื่องมือ พุทธพจน์ ความสิ้นกิเลสมีได้สำหรับผู้รู้ผู้เห็น พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ตรงมากในสัพพาสวสูตร มัชฌิมนิกาย พระองค์ตรัสใจความว่า ความสิ้นอาสวะ กิเลสที่หมักดองใจ เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วว่า เราแพ้กิเลสบ่อยไม่ใช่เพราะเราเลว แต่เพราะเราใช้วิธีผิดซ้ำๆ เราจะเอาวิธีที่ถูกที่พระพุทธเจ้าวางไว้ มาจัดเป็นสูตรที่ใช้ได้จริงทันที และก่อนเข้าหลัก ขอให้จำพุทธพจน์นี้เป็นแกนกลางของทั้งตอนนะ ความสิ้นอาสวะ กิเลสที่หมักดองใจ มีได้สำหรับผู้รู้ผู้เห็น โดยอาศัยการใส่ใจที่ถูกกับใส่ใจที่ผิด กิเลสโต เพราะเราใส่ใจผิดทาง กิเลสดับ เพราะเราใส่ใจถูกทาง แล้วใส่ใจถูกทางในทางปฏิบัติทำยังไง พระพุทธเจ้ามีคำตอบเป็นระบบมาก จับมาเป็น3ชั้นได้เลยคือ เห็นให้ถูกสติ สำรวมให้เป็นกันทางเข้า ถอนให้เป็นขั้น จัดการเมื่อมันผุดแล้ว ชั้นที่1เห็นให้ถูก สติคือทางเอก ไม่ต้องเก่ง แค่รู้ทัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดในสติปัฏฐานสูตรว่า นี่คือทางเอกเพื่อความหมดจดของสัตว์ เพื่อก้าวพ้นโศกปริเทวะ เพื่อความดับแห่งทุกข์ เพื่อบรรลุนิพพาน นั่นคือสติปัฏฐาน4แต่คำว่าสติที่ชนะกิเลสได้จริง ไม่ใช่การนั่งข่ม ไม่ใช่การนั่งเกร็ง ไม่ใช่การนั่งรอให้ใจนิ่งอย่างเดียว สติคือการเห็นตามความเป็นจริงในปัจจุบัน เห็นว่า ตอนนี้ใจกำลังเป็นอะไร ตอนนี้โกรธหรือกำลังจะโกรธ ตอนนี้อยากหรือกำลังจะอยาก ตอนนี้ฟุ้งหรือกำลังจะฟุ้ง ตอนนี้หดหู่หรือกำลังจะหดหู่ ฟังดีๆนะ กิเลสส่วนใหญ่ชนะเราได้ เพราะมันมาก่อนสติครึ่งก้าวเสมอ มันยื่นมือมาจับเราก่อนที่เราจะรู้ว่าโดนจับ ดังนั้นชั้นแรกของสูตรนี้คือฝึกให้สติไวขึ้น แค่นิดเดียว ไวขึ้นพอที่จะทันเสี้ยววินาทีแรก วิธีทำแบบง่ายที่สุดเอาไปใช้ได้ทันที เมื่อแรงกระแทกเข้ามา คำพูดของคน ข่าว คอมเมนต์ ภาพ คลิป ให้คุณทำแค่2อย่างก่อน หยุดหนึ่งลมหายใจ ไม่ต้องดี ไม่ต้องนิ่ง แค่หยุด ตั้งชื่อมันในใจ โกรธ อยาก ฟุ้ง กลัว เสียใจ แค่ตั้งชื่อได้ คุณก็ไม่ถูกกิเลสกลืนทั้งตัวแล้ว เพราะทันทีที่เห็น คุณไม่ได้เป็นมันเต็มร้อย คุณเริ่มถอยออกมาเป็นผู้ดู และช่องว่างเล็กๆนั่นแหละ คือประตูของอิสรภาพ สมองคนเราเวลาเจอสิ่งกระตุ้นแรงๆ มันเหมือนมีระบบฉุกเฉินที่อยากตอบโต้เร็ว แต่การฝึกสติทำให้การตอบสนองทางอารมณ์เบาลง และช่วยการกำกับอารมณ์ดีขึ้นในงานวิจัยสมองหลายชิ้น แปลเป็นภาษาชีวิตคือ สติทำให้คุณไม่รีบแพ้ ไม่รีบพูด ไม่รีบพิมพ์ ไม่รีบทำ และแค่ไม่รีบ ต่ำจำนวนมากก็ไม่เกิด ชั้นที่สองสำรวมให้เป็นกันทางเข้ากิเลส ไม่ใช่หนีโลกแต่รู้จักประตู ชั้นที่หนึ่งคือกิเลสมาแล้วเรารู้ทัน แต่ชั้นที่สองคือทำให้กิเลสมาได้น้อยลงตั้งแต่ต้น พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องการคุ้มครองทวารอินทรีย์ไว้ชัดมากว่า เมื่อเห็นรูปด้วยตาได้ยินเสียงด้วยหู ผู้ปฏิบัติไม่ไปจับนิมิต ไม่ไปจับอนุพยัญชนะ เพราะถ้าปล่อยประตูไว้ไม่สำรวม อกุศลธรรมอย่างความกำหนัดและความขุ่นเคืองจะไหลเข้ามาครอบงำใจคำว่านิมิต อนุพยัญชนะในภาษาชีวิตคืออะไร นิมิตคือภาพรวมที่ใจปักธง เช่น เห็นหน้าเขาแล้วปักธงว่าคนนี้หน้าหมั่นไส้ อนุพยัญชนะคือรายละเอียดที่ใจขยายต่อ เช่น ท่าทาง น้ำเสียง คำพูด แล้วใจเอาไปแต่งเรื่องต่อทั้งวัน กิเลสไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เห็นอย่างเดียว แต่มันเกิดจากสิ่งที่ใจแต่งต่อ ทีนี้ขอเชื่อมกับยุคมือถือแบบตรงๆทุกวันนี้ โลกดิจิตอลมันทำหน้าที่เหมือนพ่อค้าที่ยืนเรียกหน้าบ้านตลอดเวลา เรียกเราให้โกรธ เรียกเราให้อยาก เรียกเราให้เปรียบเทียบ เรียกเราให้เสพจนลืมตัว บางอย่างถูกออกแบบให้ติดเหมือนรางวัลเล็กๆซ้ำๆ ซึ่งงานวิชาการด้านพฤติกรรมและระบบรางวัลในสมองอธิบายว่า วงจรแรงเสริมรางวัลทำให้พฤติกรรมบางอย่างกลายเป็นความเคยชินและทำซ้ำได้ง่าย แต่พระพุทธเจ้าตัดไฟตั้งแต่ต้นด้วยคำสั้นๆว่าสำรวม แล้วสำรวมแบบไม่ทำให้ชีวิตตึงทำยังไง วิธีสำรวมแบบคนยุคนี้ไม่ต้องเคร่งแบบสุดโต่ง ก่อนเปิดแอป ถามใจสั้นๆว่า เปิดเพราะจำเป็น หรือเปิดเพราะอยากหนีอะไร ถ้ารู้ว่าใจร้อน เหงา หงุดหงิด ให้เลื่อนสิ่งกระตุ้นออกไปก่อน 10 นาที ถ้าจะคุยกับใครตอนโกรธ ให้เลื่อนการตอบออกไปหนึ่งลมหายใจยาวๆ ตั้งกติกาเล็กๆ เช่น ไม่อ่านคอมเมนต์ตอนใจอ่อน ไม่คุยเรื่องยากตอนหิว นี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์ นี่คือรู้เท่าทันเหตุปัจจัย จำไว้ สำรวมไม่ใช่การปิดตาไม่เห็นโลก แต่คือเห็นโลกโดยไม่ปล่อยใจให้โดนลาก ชั้นที่3ถอนให้เป็นขั้น เมื่อกิเลสผุดแล้วทำยังไงให้ดับ แบบพระพุทธเจ้าสอนเป็นลำดับ ชั้นที่1เท่ากับรู้ทัน ชั้นที่2เท่ากับกันทางเข้า แต่ความจริงคือ บางวันกิเลสมันก็ยังผุดอยู่ดี พระพุทธเจ้าไม่ปล่อยให้เรามืดแปดด้าน ในวิตักกสันฐานสูตร พระองค์สอนวิธีจัดการความคิดอกุศลเป็นขั้นๆ จนใจตั้งมั่นสงบ รวมลงได้ ผมจะเล่าให้เป็นภาษาคนธรรมดาแบบใช้ได้จริงนะ ขั้นที่1แทนที่เปลี่ยนช่อง ถ้าความคิดอกุศลมาแรง ให้คุณเปลี่ยนไปยึดอารมณ์กุศลทันที เช่นเมตตา ระลึกถึงคุณใครสักคน หรือกลับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้รู้ไว้เลยว่า คุณไม่ได้กำลังเรียนธรรมะสวยๆเพื่อเอาไว้จำ คุณกำลังได้วิธีเอาตัวรอดจากใจตัวเอง ในโลกที่ทุกอย่างเร็ว แรง และล่อใจเก่งขึ้นทุกวัน และช่วงสุดท้ายนี้ เราจะไม่พูดให้สวย เราจะจับมือทำให้ได้จริง เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งไว้ให้เราชื่นชม แต่ตั้งไว้ให้เราพ้นทุกข์ เดี๋ยวนี้ ตรงนี้ ในชีวิตจริง สูตร3 นาที เมื่อกิเลสมา รู้ทัน หยุดทางเข้า ถอนตามขั้น จำไว้ให้แม่นนะ เพราะนี่คือปุ่ม กิเลสชอบความเร็ว ธรรมะชอบความรู้ตัว คุณไม่ต้องชนะทุกคำพูด คุณแค่ชนะหนึ่งจังหวะที่เคยเผลอ แค่นั้นความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนได้แล้ว แผนฝึกแบบง่าย 7 วันไม่ต้องรอให้พร้อม ถ้าคุณอยากให้สูตรนี้ติดตัว ให้ทำวันละข้อพอ วันแรก ฝึกตั้งชื่ออารมณ์ให้ได้บ่อยที่สุด วันที่2ฝึกหยุดหนึ่งลมหายใจก่อนตอบโต้ วันที่3ฝึกสำรวมด้วยการลดสิ่งกระตุ้นหนึ่งอย่าง เช่น ปิดแจ้งเตือนบางแอป วันที่4ฝึกเปลี่ยนอิริยาบถทันทีเมื่ออยากแรง วันที่5ฝึกเห็นโทษของความคิดอกุศลโดยไม่ด่าตัวเอง วันที่6ฝึกไม่ต่อเรื่องปล่อยให้ความคิดดับเอง วันที่7ทบทวนว่าสัปดาห์นี้เราหยุดกรรมใหม่ได้กี่ครั้ง จำไว้นะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เราทำทีเดียวแล้วจบ พระองค์ให้เราฝึกแบบสะสมเหตุ แล้วผลจะค่อยๆสว่างขึ้นเอง ชนะกิเลสเท่าเป็นชนะจังหวะเผลอ ช่วงสุดท้าย ผมอยากให้คุณเก็บประโยคนี้ไว้เหมือนเป็นยันของใจ กิเลสแพ้ไม่ใช่ตอนเราสู้มันเก่งที่สุด แต่แพ้ตอนเรารู้ทันเร็วที่สุด คุณไม่ต้องชนะทั้งชีวิตในคืนเดียว คุณชนะหนึ่งครั้งให้ได้ก่อน ชนะหนึ่งครั้ง คือคุณไม่สร้างกรรมเพิ่มหนึ่งครั้ง และหนึ่งครั้งนั้นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่เบากว่าเดิม บทสรุปวันนี้คุณได้สูตร3ชั้นไว้แล้ว เห็น สำรวม ถอน ถ้าคุณทำได้แค่ข้อเดียวในวันนี้ ผมอยากให้คุณเลือกเห็นให้ทันก่อน เพราะสติที่เห็นทัน คือประตูบานแรกของอิสรภาพ และอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากโลกเงียบ แต่มันเริ่มจากใจที่ไม่ถูกลาก ขอให้คุณค่อยๆฝึกไปนะ ฝึกแบบไม่กดดัน ฝึกแบบไม่เกลียดตัวเอง ฝึกแบบรู้ว่าทุกครั้งที่คุณรู้ทัน คุณกำลังสะสมความพ้นทุกข์อยู่จริงๆ และถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจธรรมะมากขึ้น ฝากกดแชร์ กดหัวใจ หรือคอมเมนต์คำว่าเห็นธรรม เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเรา และร่วมกันทำให้ช่องแสงสว่างที่อบอุ่น เติบโต เป็นที่พึ่งทางใจของใครอีกหลายคน สุดท้ายนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองให้คุณมีสติไวขึ้นทุกวัน ใจเบาขึ้นทุกคืน และค่อยๆหลุดพ้นจากการถูกกิเลสลากไป ทีละก้าว ทีละลมหายใจครับ